Yen, deras. Bagaimana? Oh, oh, saya Oh? Ingin makan ครีมเย็นสเต็กร้อนอืมฉันชอบทั้งเย็นและร้อนนายอยาก Goodbye. คุณกำลังจัดงานปาร์ตี้คุณกระเด็นไปทุกทีคุณแสนสกปรกลากมาให้หมดไปที่พ่อคุณไ่ตามชั้นมาแล้วคุณกระเด็นไปทุกทีคุณแสนสกปรกคุณยังดุเฟินช่วยด้วย มีโอได้เวลาคิดใหญ่อืมลูกอมดูน่าอร่อยมีโอเจอลูกอมแล้วเขาอยากกินตอนนี้โอ้แต่เขาลืมบางอย่างไปมือเขาสกปรกมากนีโอ จำแมมือให้ดูฮ่าฮ่าโอไม่นะล้างมือของเธอก่อนอ๋อปะปะปะไปล้างมือปะปะปะไปล้างมือปะปะปะไปล้างมืออ๋อไม่มีน้ำเหรออ๋อ่าฮ่าโอเช็ดมือบนเสื้อของเขาาฮ่าากลับมานีโอมือของเธอยังไม่สะอาด นีโยนีอ้อจะเต้อนรับล้างมือหรือยังจะเกลื่อนรักแน่ใจร้อฉันแน่ใจแบบให้ดูโอ้ไม่ไม่ล้างมือก่อน อ๋อจ้ะเพื่อนเกรซล้างมือยังจ้ะเพื่อนเกรซแน่ใจรึฉันแน่ใจแบ่มือให้ดูโอ้ไม่ไม่มาเถอะมาล้างมืออีกครั้งโอเค ลูกล้างมือหรือยังล้างแล้วครับผมล้างมือทุกครั้งก่อนกินอาหารเยี่ยมนิโอถาก็อร่อยเหมือนกันมาเถอะลองดู เออทำไมต้องกินผักและผลไม้ด้วยพุงใหญ่แล้ว เชื่อโรคร้ายมีความสู้มันก็ให้เกิดมันก็ให้เกิดลิมนท้ายลมมันเบนผักมาแล้วจ้า

ผมอยากกินผักและผลไม้อีกเก่งมากเลยนีโอว้าวนีโอกำลังเล่นสนุกกับพ่อของเขาอเขาต้องไปเข้าห้องน้ำแต่เขายังอยากเล่นกับพ่อต่อ นีโอจะทำยังไงนีโอได้เวลาคิดใหญ่นะคะนีโอามาเล่นกันน่าเขาควรไปห้องน้ำหรือเล่นต่อดีฉันมาแล้วโอ้ไม่นะเขาเลือกจะเล่นต่อ นะเธอพยายามเปลีนไว้แต่แทบอันไว้ไม่อยู่ขาของเธอสั่นไว้เธอต้องเปลี่ยนกางเกงแล้วโอ้เขากไม่ไหวแล้วมีโอพุทงาสุสารอายมาก ทำกางเกงให้นีโอหนึ่งตัวเขาจะไม่ทําพลาดซ้ําอีกใช่ไหม รถกังเกนแต่เขาหยุดเล่นไม่ได้เขาควรทำยังไงดีเม่อเธออยากชี้ชี้เธออยากไปชี้ชี้ หยุดเล่นเกมก่อนแล้วไปเข้าห้องน้ำอรอเดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำครับเ <c oughs> ยี่ยมดีมากนีโอหยุดเล่นเกมก่อนไปเข้าห้องน้ำแล้วค่อยเล่นตอน่อทีหลัง